นางลงไป ลงไป ใส่บวบลงไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า ใส่ผักขาลงไป ปับปับไปไปจัดใส่จานหอมหอมนัวนัวเลยอะ ดูดู สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็กจะพาทุกคนมาทำ แกงหน่อไม้แบบลาวๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่าอันนี้เป็นใบยะนางนะครับเขายังไม่ได้คั้นให้เรานะครับเราต้องมาคั้นเอาน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมาเป็นใบอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเป็นใบอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเป๊กค่อยคั้นให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับวัตถุดิบก็จะมีใบยะนางนะครับสำคัญมากใบยะนาง มีใบยะนาง แล้วก็มี ตะไคร้ มีหอมแดง พริกสดผักกระแยงนะครับ ผักนี้ผักกระแยง แล้วก็ผักข่าหรือว่าชะอมนะครับแล้วก็มีเห็ดลม ฟักทองแล้วก็บวบ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ หน่อไม้นะครับ เดี๋ยวหน่อไม้เราจะเอาไปต้มอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าไม่ต้มใช่ไหมฮะมันจะขมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับผม ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาหั่นหน่อไม้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเอาไปต้มแล้วจะได้เปื่อยง่ายๆนะครับตรงข้อมันจะแข็งแล้วก็ตัดออก เอาแค่ตรงอ่อนๆนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เวลามันไปต้มมันจะได้เปื่อยง่าย อันนี้ข้อมันนะแก่เราจะไม่เอานะครับทิ้ง เอาหน่อไม้ที่เราหั่นเมื่อกี้นะครับมาต้มให้มันสุกนะครับ ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่ชูรสนะครับมันจะได้สุกเร็วๆระหว่างที่เรารอหน่อไม้สุกนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกันต่อนะครับไป หั่นตะไคร้นะครับเดี๋ยวตะไคร้นี่ผมจะเอาไปตำเองนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้เวลาไปตำมันจะได้ง่ายๆ ปอกฟักทอง แล้วก็หั่นเป็นชิ้น หั่นบวบ หั่นเป็นแนวเฉียงแบบนี้ ผักกระแยงนี่ก็เด็ดเอาแต่ตรงอ่อนๆนะครับ ผักกระแยงนี่หอมมากๆ เด็ดเอาตรงอ่อนๆ ผักข่าหรือว่าชะอมนะครับ เราก็จะเด็ดเอาแต่ตรงอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาตำตะไคร้นะครับ ไคร้ที่เราซอยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำ ตะไคร้เริ่มละเอียดแล้วก็ใส่พริกลงไป ใส่หอมแดง แล้วก็ตำ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาคั้นใบยะนางกันนะครับ เราจะเอาแต่ใบนะครับมัน โอเคแล้วก็ใส่น้ำนะครับ ผมจะใช้มืออย่างนี้นะครับ ขยี้เลยนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้นกว่านี้ก็เพื่อนๆก็คั้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมประมาณนี้ก็พอแล้วแหละ โอเคครับทุกคนแล้วเราก็จะมากรองเอาแค่ เราก็จะมากรองเอาตรงน้ำมันนะครับ โอเค นี่เราก็ได้น้ำย่านางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้ที่เราต้มกันเลยว่ามันสุกหรือยังครับผม ไป โอเค หน่อไม้เราก็เริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวลองชิมดูถ้ามันไม่ขมก็สุกแล้วครับ หน่อไม้เราสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทน้ำตัวนี้ทิ้งนะครับ ตอนนี้วัตถุดิบเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวไปปรุงสุกกันเลยครับผม ไป ใส่น้ำยะนางลงไป เห็นไหม เราก็ได้น้ำยะนางเขียวๆ ใสๆ ใส่เครื่องเคียงที่เราตำนะครับลงไป น้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ฟักทองลงไปก่อน โอเค ฟักทองเริ่มสุก ใส่บวบลงไป ใส่เห็ดลงไป ก็คนให้เข้ากันเลย เต็มหม้อเลยครับทุกคน ข้นๆนะครับ เรามาปรุงรสกันนะครับ ใส่เกลือ น้ำตาล น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ชูรส สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้า สองช้อนสักสามช้อนนะครับ สี่ช้อน แล้วก็น้ำปลา แล้วก็คนให้เข้ากัน คนเบาๆนะครับ เอ๊ะแล้วก็ลองชิมรสชาติดู ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ใส่ผักขาลงไป หรือว่าชะอมนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักกระแยงลงไป แกงหน่อไม้ที่จริงวิธีมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มันมายากตรงเตรียมวัตถุดิบนี่แหละ มันหลายขั้นตอนนิดนึง แต่ก็ง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน แกงหน่อไม้ สูตรนักเลงกินเหนียวด้วย โคตรนัวโคตรหอม ปะปะปะไปจัดใส่จานทานแซ่บๆพร้อมกันเลยครับทุกคน แกงหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน น่าทานมากๆ ดูหอมๆนัวๆเลยอะ ดูดู ปะปะปะไปทานแซ่บๆพร้อมกันเลย แกงหน่อไม้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมมากๆ อันนี้ปลาทอดนะครับ ปลานิลทอดดู ดู มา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  ทานแซ่บๆด้วยกันเลยครับเดี๋ยวข้าวเหนียว ปลาทอดก่อน ปลากรอบมาก ร้อนๆนะครับ หน่อไม้โคตรหวาน โคตรกรอบ ก็ถามว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาติก็จะนัวหอมหวาน อ่ะ ฟักทอง โคตรหวาน อาหารอีสานบอกเลยว่าอร่อยมากๆ ก็อร่อยแล้วผักขาก็เพราะเราเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับ อร่อยกลมกล่อมมาก โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเป๊กขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนักเลงกินเหนียวด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย